ผมสวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวบ่อกุ้งครับครับผมตามผมมาครับมาทำความรู้จักกับเจ้าของบ่อกุ้งครับตามมาเลยครับ อ่าเดี๋ยวนะครับอ่าสวัสดีครับคุณอา
อ่าสวัสดี
ครับผมคุณอาชื่ออะไรครับแนะนำชื่อ
ชื่อสมบูรณ์
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บางเกลือ
บางเกลือตำบล
ตำบลบางเกลือ
อำเภอ
อำเภอคนโต
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ครับผมแล้วนี่คือบ่อ กุ้ง ที่คุณอาเลี้ยงแล้วคุณอามีปัญหาเกี่ยวกับบ่อกุ้งน้ำมันเป็นอะไรครับ
น้ำมันเน่า
ครับผม
เหม็น
น้ำมันเน่าเหม็น
กุ้งไม่กินอาหาร
ครับผมกุ้งไม่กินอาหาร ครับผมแล้วได้มีโอกาสเอาโสมแดงปรับสภาพน้ำใครเป็นคนแนะนำครับ
ในติ๊กก็แนะนำมานี่โสมแก้แดง
นายติ๊ก ครับผมแล้วเอ่อก่อนใช้หลังใช้อ่าคุณอาช่วย
ก็ใส่ไปได้ประมาณเจ็ดวัน
ครับผม
น้ำก็เริ่มหายดำ
ครับ
เริ่มสีสีเขียว
ครับผม
กุ้งก็กินอาหารดีขึ้น
ครับผมกุ้งกินอาหารดีขึ้น แล้วอันนี้กุ้งกินอาหารดีขึ้นแล้วอ่าผมอยากจะดูในยอนะครับมันช่วยยกได้ไหม
เอายกเอา
ครับผมแต่ ไม่มั่นใจว่ากุ้งจะเข้ายอป่ะครับเพราะ อ่าคุณอาบูลบอกว่าเลี้ยงไปแล้วครับ อาอาตรงไปทางด้านนู้นเลยครับอ่านะครับต้องยกเร็วไหมอาต้องยกเร็วมา อายกอายก วางเอาเลยครับ นั่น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  ครับผมเนี่ยครับกุ้งโอ้แต่มันโดดออกหมดเลยครับนั่นคือกุ้งครับอย่างนี้เรียกกุ้งอะไรครับ
มีกุ้งขาว
อ๋อกุ้งขาวอันนี้คุณอาเลี้ยงกุ้งขาวและกุ้งมันมันกี่
กลางกาม
อ๋อกุ้งขาวกับกุ้งก้างกาม ครับผมนี่แหละครับใครไม่ใช้ไม่รู้นะครับว่าน้ำเสียน้ำเน่าโสมแดงปรับสภาพน้ำได้ครับ ครับผม แน่นอนจริงครับตัวนี้ ครับผมแล้วอ่าคุณอา สมบูรณ์อยากจะฝากอะไรกับอ่าผู้ที่เลี้ยงกุ้งครับว่าใช้ตัวนี้แล้วดียังไงครับ
ผู้ที่เลี้ยงกุ้งถ้ามี ประสบปัญหาแบบนี้
ครับผม
ก็ใช้โสมแดงติดต่อในติ๊กได้
ครับผม ก็โอเคครับอ่าคุณ <laughs> อาบูลบอกว่าติดต่อในติ๊กหรือติดต่อคุณอาสมบูรณ์ก็ได้ครับ ครับผมเนี่ยบ่อกุ้งแน่นอนครับน้ำเสีย น้ำอะไรที่กุ้งไม่กินอาหารก็โสมแดงปรับสภาพน้ำครับครับผมก็นี่ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณครับผมข้อมูลดีๆจากคุณอาสมบูรณ์และขอขอบคุณบริษัทบริน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงดีๆมาเพื่อเกษตรกรตัวจริงครับครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ